ซื้อบ้านปล่อยเช่าได้กำไรจริงหรอ มาดูหลังนี้ว่าได้กำไรจริงไหม นี่กับบ้านทาวน์โฮมสองชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สองที่จอดรถ เป็นบ้านทาวน์โฮมของโครงการเอมัสวิว หลังนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น บอกเลยหลังนี้เอาไปลงทุนปล่อยเช่านี่ได้กำไรเห็นเห็นเพราะหลังนี้อยู่หน้าสวนอีก เรามาดูภายในตัวบ้านเลยว่าได้อะไรบ้าง หลังนี้จะแถมผ้าม่านและมีห้องกั้นเป็นอย่างดีเลย และที่สำคัญแถมแอร์ส่วนนี้ให้อีกด้วย ภายในคลิปพี่เป็ดก็ชี้ๆไปเลยนี่ตามที่ชี้เลยแถมให้ ชั้นข้างล่างก็จะมีห้องน้ำให้เลยบอกเลยกว้างมากและที่สำคัญของทุกอย่างพรีเมียมสุด เรามาดูชั้นข้างบนต่อกันเลยว่าได้อะไรอีกบ้าง ชั้นข้างบนก็จะมีห้องนอนเล็กถึงสองห้องนี้เรามาดูห้องนอนเล็กห้องแรกเลย บอกเลยว่าปลอดโปร่งโล่งสบายมาก เรามาดูห้องนอนเล็กห้องที่สองเลยบอกเลยว่า กว้างไม่แพ้กัน มีหน้าต่างให้ทุกห้อง ดูจากตัวพี่เป็ดยืนสามารถวางของได้เยอะมาก ห้องนอนใหญ่ยิ่งใหญ่มาก ดูจากภายในคลิปคือใหญ่กว้างมาก มาดูต่อห้องน้ำชั้นข้างบนแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกเป็นอย่างดีเลย เหมาะสุดๆเลยกับหลังนี้เอาไว้ปล่อยเช่าลงทุนคุ้มมาก